นมัสการ พระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ <coughs> ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันพุธแรม 6 ค่ำเดือนยี่ปีเถาะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ดีเหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน สีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆ ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือ ทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเลขมงคลวันนี้เลข8เลข2และเลข7 Mindset วันนี้ ปราชญ์กล่าวไว้ว่าคนไม่อ่านหนังสือก็ไม่แตกต่างจากคนที่อ่านหนังสือไม่ออก เราจะรู้สึกเสียใจมากเมื่อวันหนึ่งเราสอบไม่ติด ด้วยขาดไปเพียง1คะแนนเพียงเพราะว่าเรานั้นขี้เกียจอ่านหนังสือขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ